สวัสดีครับจากบริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ ผู้นำเข้าเครื่องมือวัดเครื่องมือทดสอบทุกประเภทนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องขัด ชนิด หัวเดียวนะครับ แบบหนึ่งหลุมนะครับอันนี้แบบสองหลุมนะฮะแต่วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะครับ หนึ่งหลุมนะครับเป็น ตัวใหม่ นะครับ ที่น่าสนใจนะครับกับ New Technology นะครับ ในราคาประหยัดแล้วก็ เทคโนโลยี ใหม่นะครับเป็นหน้าจอระบบ Touch Screen ด้วยนะครับ นะฮะรุ่นนี้จะเป็นรุ่น MP 1S นะฮะ มาพร้อมกับอะไรบ้าง MP 1S นะครับ ท่านได้ตัวเครื่อง นะครับขัดหนึ่งหลุมแล้วนะครับก็จะ ฝาครอบปิดนะครับ ตัวถาดขัด diameter ขนาดสองร้อยมิลลิเมตรนะครับมีฝาครอบแบบวงแหวนตัวกระดาษทรายหรือผ้ากำมะหยี่ นะครับเป็นตัวครอบแบบวงแหวน สองร้อยมิลนะครับหรือ optional เป็นสองร้อยห้าสิบมิลก็ได้นะครับตัวถาดนะครับตัวนี้ตัวกันน้ำกระเด็นถอดได้นะครับมีก๊อกน้ำนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้ง มาให้นะครับคู่มือการใช้งานนะครับ ในส่วนของหน้าจอ MP หนึ่ง S ตัวนี้นะฮะ เป็นหน้าจอระบบ Touch Screen นะครับ ที่ มีลูกเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับในราคาประหยัดด้วยนะครับได้ทั้ง หมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วก็ทวนเข็มนาฬิกานะครับ forward แล้วก็ reverse ได้นะครับรวมไปถึงการปรับ speed นะครับได้ตั้งแต่ห้าสิบจนถึง หนึ่งพัน รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็ยัง constant step speed ได้สี่ step ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบรอบต่อนาทีสามร้อยรอบต่อนาทีหกร้อยรอบต่อนาทีและแปดร้อยรอบต่อนาทีนะครับแล้วก็ยังเหนือกว่ารุ่นปกติทั่วไปก็คือ preset time ได้ก็คือเราสามารถ กดตั้ง การขัดก็คือนับเป็นเวลาถอยหลังลงไป นะครับให้เครื่องหยุดการทำงานได้ นะฮะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราลองรันเครื่องให้ดูนะฮะ สตาร์ทแล้วก็กดตัวนี้นะฮะ สตาร์ท ตัวถาดทำงานหมุนเครื่องขัดทำงานนะครับ ก็สามารถที่จะกด step constant speed ได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบรอบตรงนี้ก็จะย่นไปหนึ่งร้อยห้าสิบรอบต่อนาที หกร้อยรอบ นะครับรวมไปถึงแปดร้อยรอบนะครับ เพื่อให้ร่นการทำงานได้รวดเร็วนะครับหรือเราจะปรับแบบ manual ได้นะครับต้องการเร็วขึ้นเราก็กดค้างขึ้นไปเป็น หนึ่งพัน รอบต่อนาทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กลับลงมาก็ได้หกร้อยนะฮะ ร้อยห้าสิบ อันนี้คือ forward นะครับ หมุนไปทางนี้ reverse ทีนี้เราก็สามารถที่กด reverse ถ้าใครก็หมุนกลับฝั่ง ได้นะฮะ ตัวนี้ นะครับ ตัว run time ก็ เวลานับไป ห้าสิบเจ็ด วินาทีตามที่เรา preset ไว้ ครบมันก็จะหยุดการทำงานนะ MP 1S นะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่บริษัท อีโตคินเทคโนโลยีจำกัดนะครับ โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่ สาม ห้า สี่ ถึง หก สายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ